สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาพูดประเด็นประเด็นหนึ่งอีกแล้ว วันนี้มาพูดเรื่องลูกสาวแห่งชาติครับพี่น้องพี่น้อง ลูกสาวแห่งชาติของเฮาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ ไม่สูงต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน นี่ไง My Idol ของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สิ่งที่ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้รับทราบกับสิ่งที่น้องพูดและโพสต์ ขึ้นมานั่นคืออะไรรู้ไหม นี่คือเด็กที่ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเสมอ น้องเป็นเด็กที่ ไม่เคยยืนอยู่นิ่ง น้องเป็นเด็กที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองไม่หยุดนิ่ง นี่คือไอดอลหลายๆคนแม้กระทั่งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดให้น้องเป็น My Idol เลย น้องให้หลายๆอย่าง กับบุคคลหลายๆท่านในการดำรงชีวิต การโพสต์แต่ละครั้งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดยอมรับเลยว่านี่คือ ต้องใช้คำว่าสุดยอดแห่งมันสมอง น้องพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองโดยไม่หยุดนิ่ง นี่คือสุดยอดของ ศิลปิน พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง น้องเป็นคนที่ขยันมากๆเรื่องการพัฒนาตัวเอง สังเกตหลายๆคลิปเด้อพี่น้องน้องเดินไปจะร้องไปด้วยนะ นี่คือขนาดคลิปที่ออกมาให้หลายๆท่านแม้กระทั่งพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้มองได้เห็น ก็ยังมีการร้อง ผมไม่แน่ใจว่าช่วงที่อยู่บนรถตู้น้องอาจจะร้องมากกว่านั้น นี่คือสุดยอดของ ศิลปินที่พร้อมที่จะก้าวไปอยู่อันดับต้นๆของประเทศไทย วันนี้อาจจะยัง แม้นว่าพี่น้องผมบอกถือบอน้องเป็นบุคคลตัวอย่างกับศิลปินรุ่นใหม่ ที่จะก้าวไปข้างหน้า การพัฒนาตัวเองตลอดเวลา การขยัน นี่คือสุดยอดของหลายๆท่านแม้กระทั่งน้องๆเด็กๆหลังๆที่อยากก้าวไปเป็นศิลปินในวันข้างหน้า ขนาดน้องอายุแค่นี้ผมยังยกให้เป็นนี่ My Idol เลยไม่ว่าจะการดำรงชีวิตการสู้ชีวิต นี่คือสุดยอด ศิลปินน้องๆหลายๆท่านที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้า อยากเข้าไปเป็นศิลปิน เข้ามาดูได้เลย ผมผมพูดจากใจเลย หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูช่องผม สามารถนำแนวทางของน้องไปแนะนำลูกๆหลานๆก็ได้ นี่คือการสู้ชีวิตที่สุดยอด ไม่ว่าจะการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักร้อง พัฒนาตัวเองไม่หยุดยั้ง นี่คือเด็กที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า นี่คือศิลปินที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง ในอนาคตคอยดู วันที่น้องสะสม ประสบการณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไว้ โตเต็มวัย น้องพร้อมที่จะปล่อยสิ่งดีๆให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านได้เห็นแน่นอน นี่คือศิลปินตัวอย่าง ดาวรุ่งตัวอย่าง แม้กระทั่งหลายๆช่องที่นำน้องไปลง แม้กระทั่งรายการทีวี แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ การนำเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงไปลง นั่นคือ นี่คือต่อไป ผมเชื่ออย่างนั้นเลยว่านี่คือซูเปอร์สตาร์ในอนาคต ต่างประเทศจับตามอง ในประเทศจับตามอง ผมเชื่อเลยว่าในอนาคตศิลปินคนนี้ จะสามารถทำให้ เอฟ ซี ในประเทศไทยเข้ามาติดตามได้อีกมากมาย หลายๆท่านยังไม่รู้จักน้อง เพราะว่าถ้าค่าเฉลี่ยเหมือนผมพูดแหละ ในประเทศไทย หกสิบ เกือบ เจ็ดสิบ ล้าน เจ็ดสิบ ล้านคน คนรู้อยู่ในเรทประมาณ สี่ถึง สี่ล้านถึง ห้า ล้าน คือยังมองมองเห็น เข้ามาติดตามด้วยและยังไม่ติดตาม ถ้าพวกเราแม้กระทั่งยูทูบเบอร์อย่างผมหนุ่มวนคอเลจมาพูดแบบนี้เผยแพร่ออกไป คนที่ยังไม่รู้จักน้องก็จะได้รู้จักน้อง นี่คือความใฝ่ฝันของผมคือ นี่คือ เอฟ ซี ผมเป็น เอฟ ซี ผมพร้อมที่จะสนับสนุนน้อง สนับสนุนยังไงนี่ไง ช่องของผมสามารถเผยแพร่ให้คนที่ยังไม่รู้จักน้องได้มารู้จักน้องว่าน้องเป็นคนแบบไหน น้องเป็นบุคคลตัวอย่างในความคิดการสู้ชีวิต นี่แหละทำไมหนุ่มอุบลคอเลจถึงเป็น เอฟ ซี น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องคือศิลปินที่ไม่หยุดพัฒนาผมชอบตรงนี้เลย ไม่ว่าจะการเดินการนั่งหรือไปไหนก็ช่างน้องจะร้องตลอด จุดไหนจุดอ่อน แม้กระทั่งไปถึงบ้าน ผมเชื่อเลยว่าน้องต้องไปแอบร้องอยู่แล้วแหละ นี่คือบางครั้งบางสิ่งคือเป็นเรื่องส่วนตัวพวกเราไม่ได้เห็น แต่ว่าแม้กระทั่งสิ่งที่เราเห็นน้องซ้อมตลอด นี่คือศิลปินตัวอย่างสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ และเด็กรุ่นใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาครับ นี่คือสุดยอด ผมไม่ได้อวยเกินจริง แต่นี่คือความจริงที่ปรากฏแก่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เห็นใช่ไหมครับ ผมพูดจากใจเลย มีโอกาสแนะนำลูกหลานที่อยากจะร้องเพลง อยากประสบความสำเร็จ ฝึกฝนนะครับ วันข้างหน้าต้องสำเร็จ วันนี้ไม่มีใครสำเร็จเลย น้องก็สู้ตั้งแต่เด็ก ร้องตั้งแต่เด็ก ร้องทุกอย่าง ทดลองไปเรื่อย จนร่องเสียงมันอยู่นิ่ง และค้นหาร่องเสียงตัวเอง รู้จังหวะร่องเสียงตัวเอง ผมไม่ใช่ศิลปิน แต่ผมคิดว่าประสบการณ์จะทำให้เราสำเร็จ น้องก็จะฝึกฝนมาเรื่อยๆ จนกระถึงทุกวันนี้แหละครับ นี่คือสุดยอดผมชอบจริงๆ วันนี้น้องโพสต์ได้ใจ น้องคนนี้คือพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดยั้ง อนาคต เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาติดตามไม่มีผิดหวังครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราได้เห็นแน่นอนในอนาคต น้องจะเป็นไอดอลสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองเห็นว่าเฮ้ยเราไม่มีสิทธิ์ท้อเรามีสิทธิ์ที่จะพัฒนาเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้ คนเราถ้าไม่หยุดพัฒนายังไงก็สำเร็จ ผมเชื่อตรงนี้เลย น้องคือคนหนึ่งคือหลาย ๆ ท่านถ้าจับได้ จับตัวอย่างแนวทางการปฏิบัติของน้องได้ แม้กระทั่งกลับไปค้นหาสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆที่น้องทำไว้ แล้ว เอฟ ซี มาปฏิบัติตามผมเชื่อเลยว่าสำเร็จ น้องไม่เคยหยุดยั้งน้องพร้อมที่จะไปร้องทุกที่ที่มีเวทีน้องพร้อมที่จะทำต่อสู้ อยู่บ้านก็ฝึก แม้กระทั่งการดูแลตัวเอง การดำรงชีวิต การดูแล การ take care เอฟ ซี ของน้อง น้องแคร์ทุกคน น้องแคร์ทุกท่าน นี่คือที่สุดของที่สุด นี่คือไอดอลหลาย ๆ ท่าน มีโอกาสครับพี่น้อง นี่คือศิลปินที่เราสนับสนุนมาถูกทางแล้วหนุ่มอุบลคนเอ็ดสไตล์นี้พูดตรงๆ ผมชอบ นี่เห็นไหม ทุกครั้งที่น้องโพสต์ผมชอบมาก ผมพร้อมที่จะนำความพูดของน้อง สิ่งที่น้องพูดไปเผยแพร่ให้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักว่านี่คือศิลปินตัวอย่าง การให้แนวทางการให้แนวความคิด ความคิดสุดยอดของสุดยอดไม่อยากจะเปรียบเทียบกับใคร แต่ขอให้รู้ว่านี่คือศิลปินที่สามารถโพสต์แต่ละครั้งสะเทือนไปทั้งประเทศ แม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่ดูอยู่ อนาคตน้องแค่เอ่ยขึ้นอ่ะ เอฟ ซี ต้องผมรอวันขนาดนั้น จากวันนั้นถึงวันนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดเวอร์เกินไปหรือเปล่า คอยดูวันที่น้องประสบความสำเร็จ แล้วกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้ ผมว่าทุกท่านจะจำสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูด นี่คือศิลปินที่ชื่นชอบ และทำให้ผมชื่นชอบ ผมเชื่อเลยว่าเยาวชนหลาย ๆ ท่านมีน้องเป็นไอดอลศิลปินรุ่นใหม่ที่จะก้าวขึ้นมา พร้อมที่จะศึกษาข้อมูลจากน้อง พ่อแม่ก็น่าจะให้ข้อมูลลงไป ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาในอนาคต ถ้า เอฟ ซี คิดว่าหนุ่มอุบลคนเอ็ดพูดถูกคอมเมนต์ได้เลย แนะนำทุกอย่างผมรับฟัง หลาย ๆ ท่านพูดอะไรผมฟังและอ่านตอบทุกคอมเมนต์ ถ้าไม่หลุดจริง ๆ หนุ่มอุบลคนเอ็ดจะตอบทุกคำถาม ตอบทุกคอมเมนต์ สุดท้ายท้ายสุดครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูช่องหนุ่มอุบลคนเอ็ดก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวว่า สวัสดีสวีดัสครับผม